ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะชวนคุณผู้ชมมานั่งคุยสบายๆค่ะที่ริมสระน้ำของ Atrium Boutique Hotel นะคะอยู่ที่ห้วยขวางนี่เองนะคะแล้ววันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านคุยกับเราในเรื่องราวที่สำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะต้อนรับแขกรับเชิญท่านแรกของเรานะคะคุณสุกัญญาภูติโยธินและคุณกุลนาดีจิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะวันนี้ชวนมาคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยวิธีการใช้เอนไซม์เราถามถึงเรื่องของเอนไซม์ที่มีอยู่ในร่างกายของเราก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเอนไซม์อยู่ในร่างกายของเราก็มีอยู่แล้วนะคะ มีจำนวนมากด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตเราจะขาดเอนไซม์ไม่ได้ค่ะ ตายค่ะ
ตายอย่างเดียว
ค่ะตายค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าระบบย่อยไม่ทำงานหรือไม่มีเอนไซม์ในการขับเคลื่อนนะคะปฏิกิริยาในร่างกายแล้วเนี่ย
อืม
ชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ในร่างกายเราจะมีเอนไซม์ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย กว่าชนิดนะคะเยอะนะคะ
อืม
เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะแบ่งเป็นสามกลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกย่อยโปรตีน
ค่ะ
กลุ่มที่สองย่อยไขมัน
ค่ะ
นะคะ กลุ่มที่สามคือแป้งและน้ำตาลนะคะ
อืม
สามกลุ่มนี้ก็จะแบ่งหน้าที่กันทำงาน
ค่ะ
นี่ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ทำลายเอนไซม์พวกนี้ค่อยๆหมดไปนะคะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเราบริโภคอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อนมากมายค่ะ
อืม
ก็อย่างตัวอย่างเช่นน้ำตาลที่เราทานเข้าไปในรูปของผลไม้หรือเค้กก็ตามนะคะ หรือขนมหวานก็ตาม
ค่ะ
เราคิดว่าเอ๊ะ เราไม่ได้ทานอะไรที่มันๆเลย ทำไมเราถึงมีคอเลสเตอรอลสูง
เกก็มีคอเลสเตอรอลสูง
นะคะ อ่า น่าสิคะ คนผอมขนาดนี้ยังคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยงค่ะว่าเป็นคนผอมหรือคนอ้วนนะคะ
อืม
คอเลสเตอรอลสูงนี่เนื่องมาจากว่าการบริโภคน้ำตาลเข้าไปเนี่ย ร่างกายเนี่ยจะเก็บสะสมในรูปของไขมันค่ะ เพราะร่างกายจะไม่สะสมในรูปของน้ำตาล
อ๋อ
หลายคนที่ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ อ
นะคะ ก็จะว่าเอ๊ะตัวเองคอเลสเตอรอลสูงเพราะอะไร
ืม
เนื่องจากอะไรนะคะ
ค่ะค่ะ
การที่เรามีคอเลสเตอรอลสูงนี่ก็เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ
มากเลย
มันจะมาคู่กันกับความดันโลหิตสูง
อืม
นะคะ พอมาคู่กันปุ๊บ ต่อไปเส้นเลือดในสมองแตก
อาจตายได้
เป็นอัมพาต
อ๋อ
ทรมานยิ่งกว่าตายอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองระวังตัวเองนิดนึง
ค่ะ อือฮึ
ว่าทำยังไงเราถึงจะหลีกพ้นจากสิ่งที่อันตรายเหล่านั้นนะคะ
ค่ะอืม
เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเอนไซม์ค่ะ
ค่ะ
เอนไซม์ที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยนะคะ ส่วนมากเนี่ยเราคิดบอกเออเอนไซม์อยู่ที่ผักอยู่ที่ผลไม้ทุกคนรู้
ใช่
แต่ว่าการกระทำไม่ใช่
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ผักที่สุกแล้วทั้งนั้นเลย
อา
คืออยู่ในหม้อเรียบร้อย สุกเรียบร้อยนะคะหรือเป็นผัดเป็นอะไรต่างๆ
ค่ะ
เอนไซม์ตายหมดแล้วค่ะ
อ
เอืนไซม์นี่จะทนไม่ได้ถ้าเกิดว่าเจอความร้อน
ม เจอความร้อนอือฮึค่ะ
นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพูดอย่างนี้คนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ถ้ายกตัวอย่างว่า เรานำถั่วเขียวมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน
ค่ะ
แล้วก็ไปเพาะจะเกิดเป็น
เป็นถั่วงอก
ถั่วงอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเกิดเป็นถั่วงอก เพราะพลังเอนไซม์ที่มีอยู่ในถั่วเขียวนั้น
ค่ะ
เกิดเป็นพลังขึ้นมาเป็นพลังมหัศจรรย์จากเอนไซม์ขึ้นมางอกมาเป็นถั่วงอก
ค่ะอะฮะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถั่วเขียวนั้นเอาไปต้มก่อน
ค่ะ
ให้สุกเรียบร้อย เอามาเพาะเกิดไหม
ก็ไม่เกิดแล้ว
ไม่เกิดแล้วนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้อ๋อเลยใช่ไหมคะ
อ้อ ค่ะ
ว่าเอนไซม์คืออะไรนะคะ
อือฮึ
นี่ก็เราจะมาพูดว่าเอนไซม์ช่วยชีวิตเราได้ยังไง
ใช
อย่างคน่ป่วยนะคะ คนป่วยมากๆเนี่ย เราจะพูดถึงว่ารักษาหายเลยนะคะ เอาเป็นว่าเป็นทางเลือกทางช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
คุณก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลที่หมอนะคะ
ใช่ ค่ะ
หมอว่ายังไงก็ต้องว่าอย่างนั้น แต่หมอก็ต้องสั่งบอกว่าคุณต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม อืมต้องดูแลตัวเองยังไง
คน ไปไม่ถึงห้าหมู่สักทีค่ะ ไม่ถึงอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
บางคนก็ไม่ชอบทานผัก บางคนไม่ชอบทานผลไม้
ค่ะ
นะคะ บางคนนี่ไม่ทานทั้งผักและผลไม้เลยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้
ค่ะ
ไม่ทานเลยค่ะ
อืมไม่ทานค่ะใช่
เขี่ยวไปเลย วันวันหนึ่งไม่ได้ทานผักผลไม้เลย
อืม
ไม่ได้มีใยอาหารในร่างกายเลย
ค่ะ
สามวันสี่วันไม่ถ่าย ก็ไปซื้อยาถ่ายมาทาน เพื่อให้ขับถ่ายออก เป็นทางที่ผิดมากๆเลยค่ะ
อื
เพราะว่าระบบขับถ่ายคุณนี่นะคะ
ม
จะดำเนินไปอย่างธรรมชาติ เสร็จแล้วถ่ายไม่ได้ โดนยาถ่ายบังคับให้ถ่ายออกไป ในที่สุดถ่ายเองไม่ได้แล้ว ต้องใช้ยาสวนยาถ่ายตลอด
อืม ค่ะ
ระบบของร่างกายก็ผิดไปแล้วค่ะ
ผิดไปอืม
อาจจะเป็นมะเร็งที่ทวารหนักได้ อาจจะเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ก็ได้
อืม
นะคะ ผู้มีชื่อเสียงหลายท่านเสียชีวิตไปด้วยโรคนี้
ค่ะ
อย่างน้องเก๋เนี่ยทำงานอาหารการกินไม่เป็นเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็เสี่ยงใช่ไหมคะ?
นึก เสี่ยงมากค่ะ ก็คือเมื่อเที่ยงปุ๊บเรายังไม่ได้กินอะไรเลย ควรจะบริโภคเอนไซม์ไปห้าแคปซูล
อืม
กับน้ำหนึ่งแก้วนะคะเพื่อเป็นอาหารให้กระเพาะอาหารมีอะไรย่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอุ้ยเที่ยงก็แล้วบ่ายโมงก็แล้วบ่ายสองก็แล้วเธอยังไม่ได้กินอะไรเลย
อืม
กระเพาะอาหารก็ย่อยตัวเองแล้วค่ะ พอย่อยตัวเองเสร็จอาจจะเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารได้ในอนาคต
อ๋อ อืม
นะคะ เสี่ยงไหมคะ
ค่ะ เสี่ยงมากๆ
ค่ะ เสี่ยงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้วมีแขกรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ถ้าบอกว่าเธอเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ จะมาพูดถึงเรื่องราวอะไรให้เราฟัง รับรองคุณผู้ชมตกใจแน่นอนนะคะนี่คือผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคมะเร็งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นคนเคยป่วยนะคะ คุณกุลนาถดีจิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ตอนที่พี่ป่วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนเริ่มป่วยนี่พี่ก็มีอาการ
พี่ป่วยเป็นมะเร็งระยะระยะที่สามนะคุณผู้
อ่าเป็นมะเร็งระยะสาม
ระยะสาม
ชมอือฮึ ค่ะ
เสี่ยงค่ะระยะสามเสี่ยงแล้ว
ระยะสาม
มากๆ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้พี่ป่วยพี่รู้ตัวว่าป่วยน่ะมันมันเป็นระยะสามแล้วนะตอนที่เราไปตรวจ
ค่ะ
แล้วก็พอเรารู้ว่าเป็นระยะสามเนี่ยก็ กลัว กลัวโดนรักษาก็ถามหมอว่าทำไมไม่ผ่าตัดออกเลยนะคะคุณหมอคุณหมอบอกว่าผ่าตัดไม่ได้
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นที่มดลูก
ค่ะ
ปากมดลูก
ปากมดลูกปากมดลูก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณหมอเขาบอกว่ายังยังตัดไม่ได้ต้องรักษาให้มันฝ่อก่อน
อืม
ต้องรักษาให้มันฝ่อก็คือทั้งเคโมฉายแสง
ค่ะ
ฝังแร่
ค่ะครบเลย
เป็นค่ะครบเลยค่ะแล้วก็ถึงจะผ่าตัดออกออกทั้งหมดเลยนะไม่ให้เหลือเลยทั้งมดลูกทั้งปีกทั้งอะไรหมดรังไข่เอาออกหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงที่เรารักษานะพอดีพี่เขาก็มาแนะนำให้ทานเอนไซม์ตัวลี่เป่านี่นะคะ
อือหือ ค่ะ
เป็นการฟื้นฟูฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นค่ะ
ใช่ พี่ก็ทานควบคู่ไปกับยา
ค่ะ
หมอที่เรารักษาแอบทานไม่ให้คุณหมอเห็น
อืม
แอบแอบทานเพราะว่าถ้าคุณหมอเห็นเขาเขากลัวกลัวเขาห้ามอะค่ะ
อืม
คือคือเขาไม่ห้ามหรอกค่ะเขาไม่ห้ามหรอกค่ะเพราะว่าเราต้องการสารอาหารที่ครบถ้วน
ว่าไม่ให้ เลยแอบทาน
ก็คือว่าการรับประทานเอนไซม์นั้นเป็นการเพิ่มเติมสารอาหารให้ครบถ้วนสำหรับ
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
มันคือคือมันไม่เกี่ยวกับการบริโภคยาหรือการ
ค่ะ
อะไรยังไงใช่ไหมคะ
เพราะมันไม่ใช่ยาค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่แต่พี่พี่ก็แอบทานไปจนเคโมครั้งที่หนึ่งที่สองผ่านไปจนหกครั้งผมพี่ไม่ร่วง
อ่าเชิญค่ะ
พอผมพี่
คือ
อ๋อ
ไม่ร่วงพี่ก็สดชื่น
ร่วงเล็กน้อยร่วงเล็กน้อยคือไม่ร่วงไม่ร่วงแบบคือคนส่วนมากพอให้คีโมฉายแสงนี่จะ
เพราะว่าคีโมเนี่ยเคโมเนี่ยจะร่วง
ผมจะร่วง
แล้วมัน
เยอะใช่
หมดเลย
จะล้านเลยไง
ไหมคะค่ะ
ค่ะ
แต่ของพี่มันไม่ล้าน
เขาเขาไม่ได้เป็นห่วงมดลูกนะคะเขาเป็นห่วงผมค่ะ
อ๋อ คุณสุภาพสตรีก็ต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ ค่ะ ทีนี้ก็คือว่า หลังจากนั้นเนี่ยผลการรักษา
ก็หลังจากที่เราทั้งฝังแร่อะไรเรียบร้อยนะ
ก็ ค่ะค่ะ
ฝังแร่เสร็จแล้วแล้วก็ผ่าตัดผ่าตัดออกไปเสร็จปุ๊บก็ทานทุกวันหลังจากออกโรงพยาบาลนะทานทุกวัน
ค่ะ ค่ะ จนถึงวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ทานทุกวัน
เป็นเวลานานแล้ว
นานละค่ะเป็น
อ่า
กี่ปีแล้วพี่
อืม
หลายปีแล้วนะ
น่าจะเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ผ่านมาที่นั่นนะ
ถ้าดูผิวเผินก็ไม่ไม่ทราบว่านี่คือคนที่เคยป่วยมากมาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะผุดผ่องมากเลย
ค่ะผุดผ่องโดยเฉพาะใบหน้าเนี่ยสดชื่นแจ่มใสมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ทานเยอะ
ทานเยอะ
พี่ทานเยอะ
<laughs> ค่ะวิธีการที่เราจะทานก็คือเราต้องทำยังไงคะสำหรับ
ก็ พี่ทานเช้ากลางวันเย็นเลยนะ
ตอนแรกก็ตกใจ ค่ะ
เช้า
อ๋อ
ตกใจว่าต้องทานตั้งสามสิบแคปซูล
กลางวันเย็น ใช่ ตกใจเหมือนกันแต่ก็ต้องทานนะเพราะว่าเราเราเชื่อมั่นเราศรัทธามันว่าถ้าเราทานตรงนี้แล้วเราจะไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วเราจะไม่หวนกลับไปเป็นอีกเพราะว่าพี่ตอนพี่รักษานะพี่
ค่ะ
พี่บอบช้ำมากบอบช้ำชนิดจนที่แบบว่าพี่เหมือนจะเราจะตาย
อืม
เครียดนะคะเขา
ทั้งเป็นนะประมาณนั้น
ค่ะ
เครียดอ่าเครียดมาก
ประโยชน์ของเอนไซม์ที่ช่วยเรียกว่าบรรเทาเบาบางเรื่องโรคของมะเร็งก็คืออะไรคะ
ค่ะ ก็คือตัวนี้มันก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะคะ
อืม
คือตัวเอนไซม์นี้ไม่ไปช่วยบำบัดรักษาเลยเลยค่ะตัวที่ไปรักษาคือร่างกายเราต่างหากนะคะคือเอนไซม์ไปทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วร่างกายก็ไปปกป้องคุ้มครอง
อ่า ค่ะ อืม
ไม่ให้เกิดโรค
ให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นก็ไม่เกิดเซลล์มะเร็งขึ้นอีกเพราะถ้าร่างกายเรามีเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีกในหนึ่งปีหรืออาจจะสองปี
อืม อืม
ก็ได้นะคะเพราะมันอยู่ในร่างกายเราแล้วนะคะ
ก็ได้ ค่ะ
นี่พอพอเราจะมาพูดถึงว่า ทำไมเราต้องปกป้องเพราะคนที่เคยเป็นมะเร็งมาแล้วกลัวทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นดังนั้นไม่ว่าที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง หรือว่าเรา เอ่อ เกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเนี่ย เอนไซม์สามารถที่จะดูแลเราได้ใช่ไหมคะ
ค่ะกระทั่งการเกิดแผลนะคะ
อือฮึ
แผลอย่างเช่นคนป่วยเป็นเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นเบาหวานนี่แผลจะหายช้ามากนะคะเราเคยดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานแบบเน่าทั้งเท้าเลย เฟะเลยนะคะ
อือฮึ
หมอก็จะต้องนัดตัดเท้าทิ้ง ต้องรอเวลาที่ control น้ำตาลในเลือดก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้ได้ร้อยกว่าก่อน ตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณเกือบสี่ร้อย
อืม
นะคะก็จะตัดเท้าทิ้งยังต้องรอ ที่ต้องรอเนื่องจากว่า น้ำตาลในเลือดมันสูงมากก็ตัดไม่ได้นะคะ
อืมค่ะ
พอในขณะที่รอก็ทานเอนไซม์ไป
อือฮึ
สามเดือนเท่านั้นค่ะเดินได้เหมือนคนปกติเลย
อ้าว ไม่ต้องตัดแล้ว
ไม่ต้องตัดแล้วค่ะขอขาไว้เลย <laughs> ขอเท้าไว้เลย
ค่ะ เอาละค่ะนั่นก็คือประโยชน์นะคะ
นะคะ
ถ้าพูด ถ้าพูดถึงในเรื่องของทางโภชนาการเอนไซม์นี่มันประกอบไปด้วยอะไรคะ มันถึงได้ให้ประโยชน์มากมายขนาดนี้
ก็คือมันเป็นมันเป็นกลุ่มโปรตีนกลุ่มหนึ่งนะคะจัดอยู่เป็นกลุ่มโปรตีนกลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ
มีหน้าที่เป็นปฏิกิริยาทางเคมีของร่างกายไปกระตุ้นนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างที่ว่าทำไมต้องทานตั้งสามสิบเม็ดใช่ไหมคะน้องเก๋ถามว่าทำไมเยอะจัง
ค่ะใช่ในนั้นมันประกอบไปด้วยอะไรมากอะไรบ้าง
นะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทานเอนไซม์เพียวๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ work ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเอนไซม์ต้องการต้องมีคู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนผู้หญิงก็ต้องเกิดมาคู่กับผู้ชายอย่างนั้นเลยนะคะ
อืม ค่ะ
พอเอนไซม์เข้าไปในร่างกายปุ๊บถ้าขาดคู่จับคู่ไม่ได้คู่ของเขาคือวิตามินและเกลือแร่นั่นเอง
อืม
จับคู่ไม่ได้ปุ๊บเอนไซม์จะว้าเหวเลย
ค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์เลยค่ะ วิตามินและเกลือแร่เหมือนกันนะบางคนทานแคลเซียมเข้าไปปุ๊บ นึกว่าจะไปช่วยบำรุงกระดูกทำให้ให้กระดูกผุกร่อน
อืม ค่ะ
ไม่ได้เกิดประโยชน์เลยค่ะเพราะร่างกายต้องขับออกมาอีกนะคะเสียเวลาตับกับไตต้องทำงานหนักอีก
อืม
เนื่องจากว่าคุณต้องมีวิตามินดีและเอนไซม์ในการขับเคลื่อนพานำพาแคลเซียมไปใช้ประโยชน์ได้ในร่างกายนะคะต้องเป็นตัวนำพาเขาเรียกโคเอนไซม์
อืม ค่ะ อา โคเอนไซม์ค่ะใช่ค่ะอืม
เคยได้ยินใช่ไหมคะคำนี้ ค่ะโคเอนไซม์เป็นอย่างนั้นค่ะ
ซึ่งอย่างใน อย่างใน หนึ่ง แคปซูลเนี่ย เห็นบอกมีทั้งจมูกข้าวสาลี สาหร่ายสไปรูลีน่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มีรำข้าวกล้อง
ครบถ้วนเลยค่ะ
มีงาดำ เนี่ยคือสิ่งที่เราพูดถึงกันว่าต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะครบถ้วนเลยไม่ให้ขาดเลยเลยเพราะจะไปรอกินเอนไซม์เข้าไปเพียวๆรอให้คุณไปกินอะไรที่มีคุณค่าเข้าไปทางอาหารเข้าไปก็ไม่รู้ว่าคนไข้เนี่ยก็คือคุณต้องเข้าใจว่าผู้ป่วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
อะฮะ
นะคะเรื่องใหญ่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คนปกติก็ขาดสารอาหารอยู่แล้วค่ะเพราะร่างกายต้องการหลายอย่างมากเลยแต่ต้องการอย่างละนิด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 แต่ต้องการทุกวัน
อืม
นะคะต้องการทุกวัน
ค่ะ
ไม่ใช่ต้องโอ้นี่เดือนหนึ่งค่อยมากินสักนิดหนึ่งสองเดือนค่อยมากินสักหน่อยหนึ่งไม่ใช่ค่ะ
มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ
ไม่เกิดประโยชน์ค่ะนะคะ
อ
พอืถึงวัยอันควรก็อาจจะ
ม
พอถึงอีกขณะหนึ่งอุ้ยมาบำรุงหน่อย ไม่ทันแล้วค่ะ
อืม
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้แล้ว
โอ้โฮ <laughs> โอ้โหเป็นเป็นเป็นข้อสรุปอะไรที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วทำให้เรานึกถึงภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่าประโยชน์ของเอนไซม์ที่มีต่อร่างกายนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะอีกนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ตรงมีอะไรที่จะฝากไว้กับคุณผู้ชมไหมคะ ค่ะ
พี่ก็อยากบอกคนที่เคยป่วยหรือไม่ป่วยก็ทานได้อะค่ะเพราะว่าการถ้าเรารอให้ป่วยเหมือนพี่นี่นะมันมันทรมานดีไม่ดีเราก็จะตายตอนที่เรารักษาค่ะถ้าร่างกายเราไม่มีภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานไม่ดีเราก็น็อกยาตอนที่เราโดนเคโมฝังแร่ในประเภทนี้นะทั้งฉายแสงด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันทรมานมากๆก็เลยต้องทานป้องกันไว้ได้
อื ม ค่ะก็พูดง่ายๆว่าเราต้องเริ่มใส่ใจนับตั้งแต่วันนี้นะคะไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนใช่ไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนคนเพศไหนวัยไหนถ้ารู้สึกว่าร่างกายเราขาดอะไรไปเอนไซม์เป็นส่วนสำคัญมากที่จะช่วยเราในการสร้างภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
ถูกไหมคะ
แล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเอนไซม์ยังทำให้สวยด้วยค่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นี่เรื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเอนไซม์นี่ทำให้ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน นะคะทำให้มีผิวหน้าผิวพรรณที่เต่งตึงพี่แค่ได้หกสิบแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็ยังเต่งตึงอยู่เลยเห็นไหมยังไม่มีไม่มีรอยเหี่ยวรับรอง
อื ม ค่ะ ดูดูมีสุขภาพจิตดีด้วยนะคะเอาละค่ะคุณต้องสอบถามเอาเองนะคะในเรื่องของข้อมูลที่คุณผู้ชมสงสัยนะคะจะได้ได้รายละเอียดมากกว่านี้เพราะว่าวันนี้เราก็มีเวลาจำกัดที่จะพูดคุยกันค่ะยังไงก็ตามวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่ให้ความรู้ดีๆกับเราค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ